ขึ้นไม่มีก็บ่ว่าเพราะว่าดอกเนาะ
เออมีต้นนี้ใช่เนาะ
มีพันธุ์หัวกุน
อืม
กุนกุนกุน
เออหมู่ถามว่าพันธุ์หยังก่อนทั้งหมดอ่ะ แม่น
สายน้ำผึ้งกับโฮกุน
อ๋อสายน้ำผึ้งกับโซกุล ต้นนี้ไข่อยู่ครับ
นี่สายน้ำผึ้งนี่
อ๋อพวก
ใบเหลืองๆนี่ สายน้ำผึ้งอันนี้
มันขึ้นยากๆอยู่เนาะ
ขึ้นยากยากเห็นบ่สายน้ำผึ้งจะขึ้นยากคำโฮกุนมันสิใบใหญ่ๆแบบ
อืม
นั่นนี่
ออกออกเขียวๆว่ะติ
เขียว ฉีดฮอร์โมนไข่ มี
นี่นี่คือ
มี
มันไข่ว่ะ
แม่นมีมีมีฮวนหมัก มีไข่มีชูรสเอ็มร้อย
จักมื้อ
เกลือ
จักมื้อ
อาทิตย์
มักมักไว้
มัก ตีแล้วสีดได้เลยอันนี้
อืม
ใส่น้ำมันนี่ใส่สองช้อน กับใส่บัวหดให้รากเดินหั่น ห้าช้อน